ทำไมคนอายุ สี่สิบสาม ปีเอง ถึงได้เป็นโรคสมองเสื่อม โรคสมองเสื่อมชนิดนี้น่าสงสัยว่าเป็นอะไร มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมาแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องคนดังกับโรคนะครับนะคุณเต๊ะ ศตวรรษ ความทรงจำหายลืมเลขบนหน้าปัดนาฬิกาท่านฟังแบบนี้ท่านอาจจะรู้สึกเอ๊ะไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าท่านฟังในรายละเอียดต่อไปเนี่ย ท่านจะรู้สึกถึงความน่ากลัวของโรคนี้นะแล้วก็ คุณเต๊ะ ศตวรรษเนี่ยเพิ่งอายุ สี่สิบสาม ปีเอง สี่สิบสาม ปีเองนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น หลายท่านตอนนี้อาจจะคิดว่าเอ้โรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าบอกเลยนะว่าหมอเนี่ยไม่ได้สงสัยอัลไซเมอร์เพราะว่าอัลไซเมอร์เนี่ยจะต้อง เจอในคนอายุมากกว่านี้อ่ะคุณเต๊ะ ศตวรรษเนี่ยแกไปโพสต์ใน Facebook ของแกแกก็เขียนว่าเอ้ยแกมีอาการอยู่ดีๆก็จำหน้าคนไม่ได้นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะแล้วก็จำไม่ได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างเห็นไหมลืมไปเลยว่าเมื่อเช้าทำอะไรมาแกบอกว่าอาการอย่างเงี้ยเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะจนเมื่อประมาณสองเดือนก่อนเนี่ยแกจะเขียนว่าเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ใจสลาย แสดงว่าแกค่อนข้างเครียดกับอาการที่แกเป็นอยู่นะแกก็คิดว่าเฮ้ย ช่างแม่งนะแล้วก็อะไรจะเกิดก็จะปล่อยปล่อยให้มันเกิดไปนะ หัวสมองไม่ได้ทำงานควบคู่กับหัวใจ เป็นช่วงที่นอนไม่ได้ท่านจำอันนี้นะนอนไม่ได้นอนไม่หลับนะ ไร้สันติสุขมากๆนะแล้วก็ แกบอกว่า เริ่มพูดผิดพูดถูกนะคิดได้ช้าทุกอย่างเหมือน slow motion จนเหตุการณ์ที่ทำให้แกเนี่ยต้องตัดสินใจไปหาหมอก็คือว่าแกนัดช่างแอร์มาซ่อมแอร์ที่บ้านแต่พอถึงเวลาช่างแอร์มาแล้วเนี่ยแกลืม แกลืมหน้าช่างแอร์ด้วยนะว่าคือช่างแอร์คนเนี้ยเคยมาทำแอร์ที่บ้านแกเนี่ยหลายครั้งแล้วประมาณ สองสาม ครั้ง แต่พอถึงเวลาจริงๆนะแกนึกไม่ออกว่าคนนี้คือใครและมาทำอะไรเห็นไหมนี่นี่คือเรื่องใหญ่แล้วนะถ้าสมมติว่ามันเกิดกับท่านในตอนอายุสี่สิบกว่าเนี่ยจริงๆคุณเต๊ะ ศตวรรษเนี่ย หมอว่าแกเป็นคนค่อนข้างเก่งนะแกไปอยู่เมืองจีนพูดจีนได้เนี่ยฝึกพูดจีนได้คล่องเนี่ย หัวสมองเนี่ยต้องดีในระดับหนึ่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ แกเลยตัดสินใจนะไอ้เหตุการณ์เนี้ยแกเลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอจับตรวจ test ก่อนอ่าเดี๋ยวทุกท่านเนี่ยต้องทำ test กับหมอว่า หมอเขาจับตรวจ test test อะไรแล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ สมองเลย เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยปกติดีทุกอย่าง ตอนเนี้ย คุณเต๊ะแกบอกว่า เดี๋ยวจะเหลือ ทำ sleep test ทำไมต้องนอนทำไมจำความจำไม่ดีทำไมต้องไปทำ sleep test เดี๋ยวท่านฟังต่อไปเรื่อยๆและจะต้องเจาะน้ำไขสันหลังตรวจด้วย ตรงนี้ก็สำคัญเขาจะดูอะไรเขาจะดูอะไรนะอ่ะมาฟังต่อ แรกสุดเลยคุณหมอเขาจะจับให้ท่านทำ test ที่ชื่อว่า ที เอ็ม เอส อี มาจาก Thai Mental State Examination อ่ามันก็จะมีคำถามนะอยู่ ห้าหก ข้อ อันที่หนึ่ง orientation ฉันจำได้ไหมวันนี้วันอะไรเดือนอะไรปีอะไรใช่ไหมที่นี่ที่ไหนอ่าที่นี่ที่ไหน คนในบ้านนั้นท่านจำได้หรือเปล่าอ่านึกออกว่าคนในบ้านบางทีท่านจำเอ๊ะคนรับใช้ชื่ออะไรมีหลายคนจำไม่ได้อย่างเงี้ยนะ สอง registration ก็คือว่าเอ๊ะ ให้พูดแล้วก็พูดตามที่คุณหมอพูดเช่นว่าพูดคำว่าต้นไม้ รถยนต์มือนะเราก็ต้องพูดตามนะ อันที่สาม attention นะให้บอกวันย้อนหลัง นะ บอกวันย้อนหลังเฮ้ยบอกไงวะ เสาร์ศุกร์พฤหัสพุธอังคารจันทร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ถ้าท่าน นึกไม่ออกเฮ้ยมันย้อนหลังยังไง <laughs> นะใครนึกออกได้เขาจะมีสกอร์ให้ด้วยนะ มีคำนวณนะ เอาร้อย ลบเจ็ดไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆไม่ใช่ลบถึงศูนย์นะมันเยอะเกินไปเขาก็เอาลบแค่สามครั้งเอาร้อยลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ ใครบอกเก้าสิบเจ็ดบ้าง <laughs> ร้อยลบเจ็ดก็เหลือเก้าสิบสามใช่ไหม เก้าสิบสามลบอีกเจ็ดเหลือเท่าไหร่ ตอบเร็ว แปดสิบหก ถูกปะอ่าแปดสิบหกใครตอบได้ก็ถูก แปดสิบหกลบอีกเจ็ดเหลือเท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้าใช่ไหมอ่า อันนี้เขาจะให้ลบไปแล้วดูว่าท่านทำถูกไหมแต่ว่าหมอเนี่ยเขาจะไม่ให้ท่านดูหรอกนะว่าให้ทำอะไรนะเขาก็จะพูดแล้วให้ท่านนึกตามอย่างเงี้ยแหละนะ ภาษาก็อย่างที่บอกว่าถามว่าไอ้นั่นไอ้นี่เรียกอะไรนะก็พูดไปก็มีห้าหกข้อ แล้วก็พอสุดท้ายอย่างที่บอกว่า recall เมื่อกี้เนี้ยที่เขาให้ท่านพูดต้นไม้รถนาฬิกามืออะไรอย่างเงี้ยนะท่านจำได้หรือเปล่าเขาก็ให้คะแนนคราวนี้เขาก็จะให้ตรวจอีกอันหนึ่งก็คือ MoCA test MoCA test ก็จะมีการวาดรูปมีอะไรด้วยดูว่าสายตามือสมองของท่านเนี่ยมันโอเคไหมอันที่บอกอย่างแรกเนี่ยก็คือเขาจะให้เริ่มจุดเลขหนึ่งไปกอใช่ไหมจากกอไปเลขสองเลขสองไปขอจากขอไปเลขสามจากเลขสามไปเลขคอใช่ป่ะจากคอไปเลขสี่จากสี่ไปเลขงอนะจากงอไปเลขห้าจากห้าไปเลขจอแล้วก็กลับมาที่เลขหนึ่ง จากนั้นวาดลูกบาศก์ คราวนี้แหละอีกช่องหนึ่งก็คือ วาดหน้าปัดนาฬิกาตรงนี้แหละที่คุณตะเนี่ยแกวาดแล้วแกลืมเลขสิบสอง เออสิบสองมันต้องอยู่ตรงไหนเวลาทำให้พวกนี้นะท่านนึกก่อนเลยว่านึกสี่จุดก่อน สิบสอง สามใช่ป่ะหก เก้าจากนั้นท่านค่อย fill หนึ่ง สองใช่ป่ะสี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยให้ครบนะเจ็ด แปดอะไรอย่างเงี้ยนะท่านก็แล้วก็สุดท้ายก็สัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นตัวอะไรบ้างนะท่านก็บอกชื่อให้หมดนะก็คราวนี้เขาจะให้ทบทวนความทรงจำนะอย่างที่บอกอันนี้ก็คืออะไรนะ อ่าหน้าผ้าไหมนะวัดมะลิสีแดงประมาณนะ หน้าผ้าไหมวัดมะลิสีแดงนะหน้าผ้าไหมวัดมะลิสีแดงอ่ะ ต่อไป อันนี้เขาก็ให้ทวนตัวเลขมันอย่างที่บอกว่าพูดตามนะพูดย้อนกลับนะสองหนึ่งแปดห้าสี่สี่ห้าแปดหนึ่งสองแต่เขาไม่ให้ท่านดูนะ หมอเนี่ยเขาจะดูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ พูดแล้วให้ท่านพูดย้อนกลับเข้าใจไหมไม่ใช่ให้ท่านจ้องไปด้วย เข้าใจไหมถ้าท่านท่านอยากจะเล่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าท่านไป search คำว่า Mocha Test นะแล้วท่านก็ปริ้นมาแล้วก็ให้คนที่บ้านเนี่ยฝึกเล่นกับท่านนะว่าให้ท่านจำได้หรือเปล่าแล้วเขาก็จะมีคะแนนให้นะครับนะ นี่ก็จะมี จนถึงที่บอกว่ามันก็จะคล้ายๆกัน orientation ว่าวันนี้วันเดือนปีอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็คราวนี้เขาก็จะย้อนกลับว่าจำได้ไหมหน้าผ้าไหมวัดมะลิสีแดงอย่างเงี้ยนะ อ่า โดยรวมอย่างที่บอกว่าเฮ้ยอาการดังกล่าวเนี่ย ถูกคุณหมอวินิจฉัยว่ามีภาวะสมองเสื่อมระยะต้น แต่อันนี้ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรนะต้องบอกก่อนว่าแต่ว่าคุณตาเนี่ยแกก็ดันถ่ายภาพยาไง ถ่ายภาพยาถ่ายอะไรลงมาใน Facebook ใช่ปะตอนนี้คนที่มันรู้อ่ะมันเข้าไปดูมันก็อ้าวเขียนวินิจฉัยแล้วเนี่ยแต่ต้องบอกว่าไอ้วินิจฉัยนั่นนะมันยังไม่ใช่หมอก็ยังไม่ได้บอกว่าเอ้ยคุณเป็นอัลไซเมอร์คุณเป็นโรคนู้นโรคนี้เขาจะพูด กว้างๆว่ามีสภาวะ dementia สมองเสื่อมแต่คำว่าสมองเสื่อมเนี่ยมันเหมือนในนี้เขาก็พูดว่ามันเหมือนล่มอันใหญ่ รายละเอียดมันมีทั้ง อัลไซเมอร์นะ vascular vascular คือเส้นเลือดในสมองตีบท่านก็ความจำเสื่อมได้อันที่สาม Lewy's body นะ ท่านจำชื่อนี้ไว้เลยนะ Lewy's body นะนะ อันที่สี่ frontotemporal อ่ะ หมอจะเอาแค่สามข้อแรก อัลไซเมอร์หลายท่านคงรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจากอะไรเอาง่ายๆเซลล์ประสาทของเราเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีการส่งกระแสประสาทต่อจากเซลล์หนึ่งไปเซลล์หนึ่งไปเซลล์หนึ่งใช่ไหมแต่ในอัลไซเมอร์เนี่ยมันจะมีโปรตีนนะโปรตีนก็อะไมลอยด์นะอะไมลอยด์โปรตีนโปรตีน tau นะเอาหรือถ้าให้จำง่ายๆคือเหมือนมันมีหมากฝรั่งเนี่ยไปเกาะเซลล์ประสาทของท่านทำให้การส่งกระแสประสาทนะมันติดติดขัดขัดนึกออกไหมพอมันส่งกระแสประสาทติดติดขัดขัดเนี่ยหรือมันสื่อสารกันไม่ได้สมองท่านมันก็จะค่อยๆฝ่อตัวลงนะตามภาพเนี่ยเพราะเอาง่ายๆอะไรที่ disuse ไม่ได้ใช้ยานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆฝ่อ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 ลงไป นะนะนี่คืออัลไซเมอร์นะ Vascular ก็ท่านก็คงรู้แหละว่าเส้นเลือดในสมองตีบ stroke หรืออะไรพวกเนี้ยพอเลือดมันไปเลี้ยงไม่ดีใช่ไหมสมองมันก็เริ่มฝ่อความทรงจำมันก็จำไม่ได้อันตรงไปตรงมา อันที่สามเนี่ยแหละ Lewy body ท่านจำคำพูดของหมอไว้เลยนะ Lewy body เนี่ยนะโรคนี้สำคัญ Lewy body เนี่ยแตกต่างกับอัลไซเมอร์อย่างไรจริงๆเนี่ยมี เอฟ ซี ถามเรื่อง Lewy body มานะเพราะว่า เขาจะเขา อยากให้พูดอ่าเขาอยากให้พูดนะแต่เดี๋ยวจะพูดต่อ เอาง่ายๆมันคล้ายๆกับอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์อย่างที่บอกว่ามันมีตัวขัดขวางไอ้พวกโปรตีน tau amyloid เนี่ยมันไปเกาะตามเซลล์ประสาทแล้วทำให้สื่อสารกันไม่ได้ใช่ปะ แต่ Lewy body เนี่ย มันเป็นเซลล์ที่ชื่อว่า Lewy body ไปเกาะแทนอ่าไปเกาะแทนนะ ทำให้การสื่อประสาทเนี่ยมันผิดปกติ พอการสื่อประสาทผิดปกติมันก็เข้าวงจรเดียวกับอัลไซเมอร์ก็คือ สมองท่านก็จะเริ่มค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงนะ แต่เซลล์คนละเซลล์เอาง่ายๆไอ้ Lewy body เนี่ยมันพบในคนอย่างที่บอกว่าพบในผู้ชาย และพบในอายุน้อยกว่าอัลไซเมอร์อ่าพบในอายุน้อยกว่าอัลไซเมอร์เนี่ยจะพบในผู้หญิงมากหน่อยนะแล้วก็จะพบในคนที่อายุเยอะหน่อยอ่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าเลยหกสิบห้าปีไปเนี่ยเริ่มมีความจำผิดปกติเนี่ยก็อัลไซเมอร์แล้วแต่ว่า Lewy body เนี่ยเขาบอกว่า ผู้ชายห้าสิบปี นะ มักจะเริ่มพบและถ้าสมมติว่าท่านเริ่มมีความ จำผิดปกติเนี่ยก็อาจจะเป็น Lewy body ได้หรืออาจจะพบในคนน้อยกว่านั้นได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะอายุน้อยกว่านั้นได้ อ่าสุดท้าย นี่แหละ ที่ เอฟ ซี อยากให้ทำ โรบินวิลเลียมนะ โรบินวิลเลียมเนี่ย ถูก misdiagnosis เอาง่ายๆคือว่าโรบินวิลเลียมเนี่ย จริงๆพอเขาอายุเอ่อหกสิบ หกสิบกว่าๆเนี่ยเขาเริ่มมีอาการแบบ มือสั่นนอนไม่ค่อยหลับท้องผูกอะไรเงี้ยนะแล้วก็ เสียการรับรู้กลิ่นไปนะ หมอพอเห็นว่ามือสั่นเนี่ยก็ไป diag เขาว่าเป็นพาร์กินสัน เป็นพาร์กินสันแล้วเริ่มมีอาการพาร์กินสันก็รักษาอาการพาร์กินสันไป แต่เขาอะ ไม่ได้เป็นพาร์กินสัน เออเขาไม่ได้เป็น เรื่องมารู้ตอนที่หลังจากที่เขา suicide แล้วนะทำการ suicide ไปแล้วเนี่ย แล้วไปทำการ autopsy ปรากฏว่าในสมองเขาเนี่ย มีไอ้ตัวเซลล์ Lewy body เนี่ย กระจายเต็มไปหมดเลยบอกเป็นซีเวียเลยแบบเฮ้ย เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย โรบินวิลเลียมเนี่ยใช้ชีวิตมาได้อย่างไร คือเขายังเล่นหนังจำบทจำอะไรได้เนี่ยโดยจริงๆแล้วเนี่ย เขามีสภาวะสมองเสื่อมและเป็นแบบเป็นมาก เขาท่องบทยังไงเขาใช้วิธีการไหน นึกออกปะถูกวินิจฉัยคนละโรคเลยพาร์กินสันมือสั่นนะความจำยังโอเคอยู่แต่ไอ้โรค dementia เนี่ย lewyBody dementia เนี่ยมันเป็นเรื่องของความทรงจำนะ อันนี้ก็ หลายท่านก็คงดูนะเรื่องคือเอาง่ายๆก็คือถ้าท่านวัยหมอเนี่ยท่านต้องเคยดูหนังของโรบินวิลเลียมเนี่ย สักเรื่องหนึ่งนะก็ Awakening นะ Dead Poets Society นะจูมันจินเนี่ยต้องเคยดูสักครั้งหนึ่งนะครับนะก็ ไปตรวจซะนะถ้าใครกังวลนะครับสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ